ทุกๆปีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ แก่ผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาหรืออาจารย์ใหญ่ สำหรับปีการศึกษา 2555 นี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่ออุทิศบุญกุศลและเป็นเกียรติแก่ผู้บริจาคร่างกายเพื่อการศึกษา และวงตระกูลผู้สร้างคุณูปการทางด้านการศึกษา สำหรับปีนี้มีผู้อุทิศร่างกายทั้งหมด 69 ร่าง ผู้บริจาคร่างกายเพื่อการศึกษาหรืออาจารย์ใหญ่ คือร่างกายอันไร้วิญญาณของมนุษย์ การบริจาคร่างกายของท่านถือเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของอนุชนรุ่นหลัง และเพื่อความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้ที่ได้อุทิศร่างกายด้วยเจตนาบริสุทธิ์ที่จะก่อประโยชน์เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต เพื่อให้นักศึกษาที่เรียนกายวิภาคศาสตร์ ได้ศึกษาเล่าเรียนและค้นคว้าวิจัย
อาจารย์ใหญ่ร่างของท่านเนี่ยเป็นสื่อการสอนที่ดีที่สุดที่ไม่สามารถที่จะหาสื่อการสอนใดๆมาทดแทนได้นะคะเพราะว่าได้ศึกษาจากของจริงเพราะฉะนั้นแต่ละปีเราก็จะมีจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็เพิ่มร่างของอาจารย์ใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องการเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ในที่นี้เลย
ญาติของอาจารย์ใหญ่ทั้ง 69 ร่างมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ เพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับญาติผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ รวมถึงนักศึกษาแพทย์ได้ร่วมกันแสดงความกตัญญูและระลึกถึงคุณงามความดีของอาจารย์ใหญ่ด้วยค่ะ นักศึกษาที่เรียนผ่าศพทุกคนจะให้ความเคารพดุจอาจารย์ และเรียกศพที่ตนเองเรียนว่าอาจารย์ใหญ่ เพราะนักศึกษาทุกคนได้ซาบซึ้งใจดีถึงเจตนารมณ์ของอาจารย์ใหญ่ที่เสียสละร่าง ให้พวกเขาได้เรียนรู้ เพื่อที่จะเป็นหมอที่รู้จักเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป
การเรียนในตำราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนกับของจริงแล้วเนี่ยเรียกว่าไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าการเรียนกับ ร่างอาจารย์จริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นเราจะได้สัมผัสเราจะได้เห็นมากกว่าในตำรามันจะเป็นมิติออกมามากกว่าครับตรงจุดนี้เองที่ผมคิดว่าถ้านักศึกษาแพทย์ไม่ได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปัญหาในการ ลงมือกับคนจริงๆผมว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นผู้เสียสละในการที่จะมอบร่างกายให้เราได้ศึกษาก่อนที่เราจะลงมือกับคนจริงๆครับ
อาจารย์ใหญ่เป็นผู้ที่ช่วยเหลือในการเรียนรู้พวกเรามากอะค่ะการที่เราได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจถึงหลักอนาโตมีมากขึ้น แล้วก็ ดิฉันก็เชื่อว่าทุกคนก็นอกเหนือจากดิฉันก็จะซาบซึ้งในพระคุณของอาจารย์ใหญ่ แล้วก็มั่นใจว่าจะ นำคุณงามความดีที่อาจารย์ใหญ่สร้างไว้เนี่ยไปพัฒนาต่อไปเป็นหมอที่ดีในอนาคตแน่นอนค่ะ
แม้ปัจจุบันเทคโนโลยีจะพัฒนาไปมากเพียงใด อาจารย์ใหญ่ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีหรือสิ่งเทียมใดสามารถทดแทนได้ และทางการศึกษายังมีความต้องการอาจารย์ใหญ่อีกจำนวนมาก สำหรับผู้ประสงค์บริจาคร่างกายติดต่อขอรับแบบพินัยกรรมบริจาคร่างกายได้ที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ พนิษฐ์ ล่องพนิษฐ์ถ่ายภาพ ปริยาการามหิโต ศูนย์ข่าวหาดใหญ่ รายงาน